GoLike ไปที่ชอบ
โอ้โห สวัสดีครับ <laughs> สวัสดี <laughs> โอ้โหตอนนี้นะครับเราอยู่ใน Suzuki Celerio นะครับ เราเปิดด้วยแบบโอ้โหแรลลี่เลยกระโดดเนินไปว่าเล่นเลยนะครับนี่โดดที่ ช่วงล่างไว้ใจได้ครับกับเจ้า Suzuki Celerio ใหม่นะครับประจำปี 2021 นะครับหลังจากที่เราห่างหายจากตัว Celerio เนี่ยมาประมาณสัก 5-6 ปีเห็นจะได้
อืมตัวแรก
นะครับตั้งแต่ตัวแรกที่เราไปรีวิวแล้วเป็นเกียร์ธรรมดาเชียงใหม่
ที่เราไป test ที่ไหนนะ ที่เชียงใหม่
โอ้นั่นก็ถือว่า ขับสนุกนะแล้วก็ ยังแบบว่ายังเป็นรถเล็กที่สนุกเลยแล้วก็กลับมาอีกทีนึงกับ Celerio ปี 2021 นะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงแล้วยังขับดีเหมือนเดิมหรือไม่ ติดตามเลยครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาดูภายนอกกันครับว่าเจ้า Celerio เป็นยังไงกันบ้างครับก็เริ่มตั้งแต่ไฟหน้านะครับไฟหน้าก็ปกติแล้วครับ หลายๆคนคงทันสมัยเป็นแบบ LED กันหมดครับอันนี้ยังเป็นฮาโลเจนอยู่นะครับยังเป็นหลอดไส้อยู่ นะครับ ทั้งด้านซ้ายด้านขวาครับกระจังหน้านะครับ ให้ความเป็นสปอร์ตพร้อมความหรูหราก็คือเพิ่มโครเมียมเข้ามานะครับเพิ่มความเป็นโครเมียมพร้อมโลโก้ซูซูกิขนาดใหญ่นะครับด้านล่างนะครับไม่มีไฟตัดหมอกให้นะครับ เป็นแค่ไว้เจาะ ไฟตัดหมอกนะครับก็ ด้านข้างนะครับจะเป็น ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับพร้อมกับ นี่เลยครับยางดีครับยาง Bridgestone Ecopia ขนาด 165 65 14 ซึ่งยางเนี่ยโห ยังไม่ถึงคืบอะ ยางหน้าแคบมากนะแต่ บอกเลยว่า Suzuki Celerio ช่วงล่างดีมากดีจริงๆนะครับดึบดับนะครับกระจกนะครับก็พับมือนะครับ นี่กระจกเป็นแบบพับมือ นะครับ ไล่มาที่ด้านข้างนะครับก็จะเป็นมือดึงอย่างนี้นะครับ เพิ่มความเขาเรียกว่าอะไรคงทนแน่นแน่นหนานะครับไม่ได้แบบว่าเป็นแงบข้างในครับเป็นแบบจับอย่างดีเลยนะครับ นี่เปิดประตู ครับด้านหน้าด้านหลังนะครับ นี่เปิดได้เนี่ยกว้างอ่ะ ถ้ามาดูด้านข้างเห็นเลยว่า มันไม่ได้เปิดแบบเล็กๆแค่นี้มันเปิดได้เกือบ90อ่ะดูดิ เปิดแล้วแบบการเข้าไปในภายในรถเนี่ยค่อนข้างสะดวกกว้างขวางมากนะครับแล้วก็ ตรงนี้เป็นถังน้ำมันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเปิดฝาถังน้ำมันนะครับอ้อก่อนอื่นเราให้ดูกุญแจก่อน ไม่ค่อยเห็นแล้วอ่ะ ส่วนนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นแบบอะไรนะ Keyless นะเข้ามาไม่ต้องพกกุญแจแต่นี้ยังเป็น immobilizer นะ ยังเป็นแบบว่ากดกุญแจแบบเป็นดอกเนี้ยอยู่นะครับด้านหลัง นะครับก็จะเป็นไฟฮาโลเจนเหมือนกันนะครับ ไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่3นะครับก็ยังเพิ่มความเป็นสปอร์ตอยู่นะครับมือจับเปิดประตูด้านหลัง นะครับมันยังดูดีอยู่นะครับอันนี้ใบปัดน้ำฝนด้านหลังจริงๆรถแฮชแบ็กรถ5ประตูรถอย่างเงี้ยไอเนี้ยต้องมีนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเวลาตอนเราขับเนี่ย ไอน้ำไอโคลนอะไรเงี้ยมาปิดเต็มข้างหลังแล้วเราไม่มีอะไรมาอันเนี้ยรถแฮชแบ็กรถ5ประตูอ่ะ จำเป็นต้องมีนะครับ อันนี้ก็คือโดยรวมนะครับภายนอกนะครับของเจ้า Suzuki Celerio ครับ นี่ มาดูเครื่องยนต์ที่สุดแสนจะประหยัดนะครับนี่คือหน้าตาของเจ้า เครื่องยนต์ นะครับขนาด 1,000 ซีซีนะครับของ Suzuki Celerio นะครับก็คันนี้นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ K10B นะครับ3สูบ12 วาล์วนะครับก็ ปริมาตรกระบอกสูบครับก็ประมาณ998นะครับหรือประมาณก็ 1,000 ซีซีนะครับมีแรงม้าให้ใช้มากนะครับ มากเลยนะครับ68แรงม้าครับที่ 6,000 ร้อยรอบต่อนาทีนะครับแรงบิดสูงถึง90 นิวตันเมตรนะครับที่ 3,500 รอบต่อนาทีครับก็คันนี้เป็นระบบหัวฉีดนะครับรองรับน้ำมันได้ สูงสุดถึง E20 นะครับซึ่งหลังการที่เราได้ลองมาแล้วนะครับก็เป็นรถที่ค่อนข้างประหยัดนะครับแต่ว่าอัตราเร่งเนี่ย อาจจะไม่หวือหวาจืดจ๊าด มากนะครับเพราะว่าคันนี้เน้นความเป็นประหยัดความทนทานนะครับเพราะฉะนั้น 1,000 ซีซีกับ68แรงม้าเนี่ยถือว่าเพียงพอกับการใช้งานในเมืองเดินทางต่างจังหวัดที่ความเร็วสักร้อยกว่าๆอะ ร้อยเรามาก็ประมาณโหก็เกินกฎหมายกำหนดไปเยอะนะครับ มันก็ยังตอบโจทย์ในการขับทางไกลได้ค่อนข้างดีไม่ค่อนข้างดีดีเลยแหละนะครับไม่ใช่ว่าอวยไม่ใช่ว่าอะไรนะแต่ว่าเราลองมาแล้วว่า มันเป็นเครื่องบล็อกเล็กที่ประหยัดแล้วก็ ขับสนุกนะครับแต่ว่าต้องแลกมากับ แอร์ที่ร้อนนะครับเราลากรอบมากแอร์ร้อนคันนี้นะครับอาจจะไม่ค่อยถูกใจสายซิ่งสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าอัตราประหยัดเนี่ยขับมาหวดๆเนี่ยก็ต้องมี16 15 17 ประมาณเนี้ยนะครับอันนี้คือ เครื่องยนต์ของ Suzuki Celerio ครับ ครับเข้ามาดูข้างในของ Suzuki Celerio กันนะครับว่า ข้างในนี่เขาจะเป็นยังไงกันบ้างครับก็ยังเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะพลาสติกปกติครับคือพวกนี้มันทนทานดูแลรักษาง่ายเอาแค่ผ้าชุบน้ำเช็ดเช็ดเช็ดเนี่ยไม่ต้องแบบอะไรมากมายไม่ต้องเป็นแบบว่าวัสดุ soft touch นะครับหรือว่าเป็นหนังให้แบบดูแลยากนะครับก็คือคันนี้เน้น ความประหยัดนะครับความทนทานนะครับของวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะครับ หน้าตาก็เลยดูธรรมดาบ้านๆนะครับพวงมาลัยเนี่ยก็ไม่มีอะไรครับเป็นวงกลม ปกตินะครับมีโลโก้ Suzuki ขนาดใหญ่นะครับด้านขวาก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับเปิดไฟไฟสูงไฟตรงไฟต่ำด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นที่ปัดน้ำฝน นะครับส่วนหน้าจอนะครับตรงกลางครับเป็นความเร็ว นะครับด้านซ้ายเป็นวัดรอบนะครับตรงดังด้านขวาเนี่ยจะมีในส่วนของ วัดน้ำมันเป็นดิจิตอลนะครับแล้วก็บอกตำแหน่งเกียร์แล้วก็บอกตำแหน่งทริปรวมนะครับอันนี้เราใช้มาเนี่ยก็200กว่าโลคันนี้ทริปที่เนี่ยที่เรามาทั้งหมดอะรถส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ประมาณสัก30กว่านะครับยังไม่ได้ run-in เลยเราก็ซัดกันแบบตุบตับตุบตับกันแล้วนะครับก็คันนี้วิ่งมา292นะครับผมบอกก่อนเลย คันนี้ไม่ใช่คันที่เราขับมานะคันที่เราขับมาเป็นคันสีขาวนะครับอันนี้จะเป็นคันสีแดงนะครับก็จะมีในส่วนของทริปรวมนะครับทริป A trip B นี่ครับ นี่ทริปรวม trip A trip B นะครับแล้วก็ทางด้านซ้ายที่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ การบอกว่าน้ำมันเนี่ยที่เหลือเนี่ยยังวิ่งได้อีกกี่กิโลเมตรนะครับแล้วก็อันนี้อัตราน้ำมันเฉลี่ยโดยแบบ real time นะครับส่วนนี้ก็เป็น average โดยรวมนะครับตั้งแต่ใช้มานะครับคันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างประหยัดนะครับเพราะว่าที่เรากันมาเนี่ยก็โอ้โหก็ร้อยกว่าหวดกันมานะครับเพื่อให้ทันเวลานะครับก็อยู่ 15.3 กิโลเมตรต่อลิตรก็ถือว่า10 กว่านี่ก็ถือว่าประหยัดนะคันนี้ก็เคลมไว้ 20 กิโลเมตรต่อลิตรหวดหนักๆก็ได้ประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะครับแล้วก็ทางด้านขวานะครับเป็นที่ ล็อกประตูนะครับ นี่ ตัวลายๆแล้วก็มีลายแบบว่าวินเทจผมว่ามองให้มันดูเป็นวินเทจนะเป็นลายจุดๆๆนี้นะอันนี้เป็นผ้านะครับหุ้มข้างในเป็นพลาสติกนะครับก็อันนี้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับอันนี้เป็นตัวปรับกระจกนะครับซ้ายขวาไม่มีพับนะครับแล้วก็ตัวกระจกอย่างที่บอกครับกดลง auto อย่างเดียวนะครับแต่กดขึ้นเนี่ย ไม่เป็น auto นะครับยังต้องใช้มืออยู่เนี่ยไม่ auto นะครับไม่เหมือนลงนี่กด auto นะครับอันนี้อาจจะไม่ค่อยถูกใจผมสักเท่าไหร่นะครับตั้งแต่ซูซูกิ ที่เราลองกันมานะว่าต้องเป็น Swift นะครับเราก็บอกทางผู้บริหารแล้วว่าน่าจะมีไฟฟ้าให้หน่อยตัวนี้ก็จะเป็นตัวล็อกประตูนะครับแต่ว่าคันนี้เวลาตอนขับเคลื่อนด้วยความเร็วเกิน 20 เนี่ยรถเขาไม่ล็อกให้นะครับทางด้าน ตรงกลางคอนโซลนะครับก็จะเป็นในส่วนของอันนี้จะเป็น CD นะครับเดี๋ยวนี้ยังมีใช้กันอยู่ก็ไม่รู้นะน่าจะยังมีใช้อยู่นะ CD แล้วก็เป็น ตัววิทยุนะครับมีโหมดวิทยุมี media นะครับ media เนี่ยก็จะเป็นพวก USB AUX มากกว่านะครับอยู่ตรงนี้ นะครับ USB AUX นะครับแล้วก็อันนี้ก็ปรับแต่งต่างๆปรับเสียงนะครับหน้าจอเป็นแบบไหนนะครับปรับเสียงแล้วก็ เขาเรียกว่าจริงๆแล้วตรงนี้นะถ้าเป็นตัวท็อปอะน่าจะเป็นตัวเขาเรียกว่าตัวจอให้ได้แล้วนะเป็นตัวจอ Android นะครับหรือว่า touch screen ไม่ต้องขนาดใหญ่มากขนาดนี้ก็ได้ไม่ต้องแบบขนาดใหญ่โต8นิ้ว10นิ้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นแอร์ธรรมดาเลยนะครับแอร์ปกติเป็นสวิตช์นี้ปรับระดับนี้ไม่ได้เป็นเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับก็จะมีปรับโหมดของแอร์นะครับเปิดลมข้างในตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ตัวเสียบไฟ 12 โวลต์นะครับ ส่วนทางด้านนี้ครับ ไม่มีอะไรครับหลอกไว้ นะครับหลอกไว้ตรงเกียร์ครับก็จะมีตัว Overdrive นะครับนี่ตัว Overdrive หรือสปอร์ตนะครับจะมีปุ่มอยู่ตรงนี้ นะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของตัว shift lock เวลาตอนเราจอดขวางใครนะครับ กดตรงนี้ปั๊บแล้วถึงจะเลื่อนเกียร์ลงมาที่ตัว เกียร์ N ได้นะครับในส่วนของเกียร์ก็จะมีตัว P R N D L ในส่วนของคอนโซลกลางนะครับวางแก้วเรียกวางขวดน้ำก็ประมาณสัก2แก้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นที่วางของนะครับเป็นถาดไว้ใส่ของด้านล่างนะครับ ได้บ้างนะครับแล้วก็ที่เก็บแก้วทางด้านหลังครับคันนี้มีทั้งหมดที่เก็บแก้วนะครับมีอยู่5จุดนะก็คือตรงกลาง2ตรงนี้ตรงกลางนี้อีก3เป็น3นะครับแล้วก็ทางด้านหลังอีก2จุดก็เป็น5จุดนะครับในส่วนของการเก็บส่วนเบาะเนี่ย นั่งสบายนะครับกว้างนะครับแต่ว่าการจะปรับสรีระตำแหน่งอะไรเนี่ยมันอาจจะ ไม่ได้แบบเป๊ะ นั่งสบายซะทีเดียวนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวปรับใช้มือใช่แล้วเวลาตอนไม่มีตัวขึ้นลงนะครับอันนี้มีแค่เลื่อนได้แค่เลื่อนหน้าเลื่อนซ้ายพวงมาลัยปรับขึ้นลงได้อย่างเดียวนะครับดึงเข้าดึงออกไม่ได้นะครับนี่พวงมาลัยปรับขึ้นลงได้ก็คือพัฒนาขึ้นมาค่อนข้างดีนะครับเบลไม่มีตัวปรับนะครับ
เบลมีปรับ
ยังขนาดเท่าเดิมไม่สามารถปรับสูงต่ำได้ นะครับ อย่างที่บอกว่าเบาะก็คงมีความเท่ๆมีลายดอก เป็นผ้าเบาะผ้าก็คือดูแลรักษาง่ายนะครับซักทำความสะอาดตากแดดดีๆก็ทำความสะอาดได้ง่ายๆแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจากด้านหน้าครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง นะครับมาดูทางด้านหลังนะครับ ที่เขาบอกว่าเมื่อพับแล้วนะครับจะ เพิ่มปริมาตรหรือปริมาณเนี่ยคือเพิ่มพื้นที่นะครับในการใช้งานสูงถึง254 ลิตรเลยนะครับคือค่อนข้างกว้างมากนะครับเดี๋ยวขอปรับให้ดูก่อน ไปด้านหน้าก่อน เราก็ขนกันมานะครับนี่มีที่วางอันนี้ จริงๆอันนี้ เดี๋ยวก่อนเก็บนี่อย่างนี้ นะครับเบาะเขาสามารถพับได้60 40นะครับนี่ก็ โอ้กว้างเลย อย่างที่พี่เต้ยบอกเลยว่าข้างหลังเนี่ยกว้างแล้วนั่งสบาย นะครับ มีมือจับ ด้วยนะครับเพราะบางรุ่นเนี่ยไม่มีนะครับนี่มีมือจับให้นะครับวัสดุส่วนใหญ่ก็เป็นพลาสติกนะครับแต่ว่าก็โอเคดูแลรักษาง่ายนะครับ กว้างเลยเนี่ยนั่งไขว่ห้างเมื่อกี้ผมนั่งเบาะปกติ นะก็ค่อนข้างกว้างนั่งสบายนะครับก็ด้านหลังนี่สบายเลยโปร่งโล่งสบายนะครับแล้วก็มาดูในส่วนของที่พับเบาะทางด้านซ้ายนะครับ ดึงตะขอตรงนี้นี่ ดึงตะขอตรงนี้ นี่ดึงเชือกปึ๊ก ฝั่งนี้พับได้60นะครับ นี่กว้าง60ฝั่งนี้พับได้40เห็นไหมครับ นี่ เวลาพับแล้วเขาจะกว้างเลยอ่ะเดี๋ยวพับไปดูเลย เดี๋ยวขออนุญาตเปิดประตูก่อน ปึ๊บเนี่ยประตูมันกว้างมากอ่ะกว้างเลยอ่ะ เข้าออกสบายขนของง่ายเห็นไหมเอาเนี่ยอันนี้ก็จะมีของอยู่อีกเห็นไหม นี่กว้างเดี๋ยวดึงเชือกนี้ก่อนนี่ จะให้ดูว่ามันกว้างจริงๆอ่ะมันกว้างแบบ เดี๋ยวนะ อ่ะนี่ อ่ะ ให้ดูเลย เนี่ย มันใส่ของมันกว้าง นี่กว้างขนาดแบบเปิดข้างหลังปั๊บนี่ เดินเข้ามาเนี่ย คือกว้างกว้างนั่งสบาย
หัวไม่ติด
นะครับหัวไม่ติดนะ
นั่งบนเบาะก็ไม่ติด
นี่นั่งบนเบาะแล้วนะ โอ้อันนี้นะ
หน้ามือ
อ่ะโหมีที่ด้านหลังหน่อย พระเจ้า นะครับก็ภายในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับจะมีความกว้างขวางนะครับสะดวกสบายนะครับขนของได้นะครับวัสดุ ทุกอย่างนะครับเป็นพลาสติกซึ่งข้อดีก็คือคงทนแข็งแรงนะครับเผื่อบางคน ขนราวขนอะไรที่แบบไปขายเสื้อผ้าไปขายของตลาดนัดขาย surfboard ขายอุปกรณ์ต้นไม้อะไรเงี้ย พวกนี้มันดูแลรักษาง่ายมันถึง เนี่ยดูดิ อาจจะดูแบบดูไม่ค่อยมีอะไรนะแต่ว่า ดูอ่ะเนี่ย ง่ายๆเลยคุณไม่ต้องแบบโอ้อะไรมากมายเลยไปที่ไหนยังไงก็ ดูแลรักษาง่ายนะครับกับราคาเริ่มต้นเป็นแค่ 328,000 บาทนะครับตัวท็อปสุด 437,000 นะครับก็ ผมคิดว่าคนส่วนใหญ่ตัวกลางอาจจะไม่ต้องซื้อหรอก 408,000 อะไรเงี้ยน่าจะเป็นตัวท็อปสุดเลยหรือแม้ก็ตัวล่างสุดที่เป็นตัวเกียร์ธรรมดานะครับใครที่ชอบความประหยัดนะครับทนทนอรรถประโยชน์เยอะๆนะครับ ลองไปขับ นะครับที่ Suzuki โชว์รูมทั่วประเทศเลยนะครับ เป็นไงกันบ้างกับ เจ้า Suzuki Celerio ครับ ครับผมตอนนี้เรามา หลังจากที่ได้ ลองขับนะครับจาก
กรุงเทพเนาะ
กรุงเทพนะมาที่เขาเรียกว่าอะไรปราณบุรีปากน้ำปราณนะครับก็วันแรกนี้ก็ประมาณสัก
200 กว่าโล
200 กว่าโล นะแล้วก็เดี๋ยวกลับอีกพรุ่งนี้อีก200กว่าโลทริปนี้ประมาณ
รวมทริปนี้
500กว่าโล
500กว่าโล
500กว่าโลเนี่ย
อ้าวคันเล็กไหนใครบอกว่ามาไม่ได้
ใช่ไหมเพราะว่ามีหลายคนเข้ามาคอมเมนต์มาบอกว่าเอ้ย Celerio รถมันเล็กนะเครื่อง 1000 ซีซี
มีคนถามมาเนอะบอกว่า Celerio เนี่ยวิ่งไปไกลได้แค่ไหน
รถมันเล็กแล้วมันจะเป็นยังไงเหรอมันจะไปได้ขนาดไหนเอางี้ดีกว่าคนที่ไม่เคยขับไม่เคยลองไม่เคยใช้อ่ะอาจจะไม่มั่นใจแต่เราลองมาแล้วตัวแรกใช่ไหมเมื่อสัก6 ปีที่แล้ว
ตัวตั้งแต่เปิดตัว
แล้วก็อันนี้มาอีกทีนึง เราก็ เวลาเรามาลองอ่ะเราก็จะลองแบบ เขาเรียกว่าใช้งานจริงที่อาจจะจริงเกินไปลุยเกินไปอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนขาเรามาเนี่ยเราก็มาแบบ
ใช้งานจริง
ร้อยเกินกฎหมายอ่ะนะ น้ำมันก็อยู่ที่ประมาณสัก 17-18 กิโลลิตรขามานะ
อืม ประหยัด
ก็ถือว่าค่อนข้างประหยัดนะกับเครื่อง 1,000 ซีซี
ระวัง
1,000 ซีซีแล้วก็จริงๆแล้ว Celerio เนี่ยมันนั่งได้5ที่นั่งแต่ว่าภายในเนี่ยมันสามารถ พับเบาะได้ 60-40
อืมนี่
นี่แล้วก็วันนี้เราขนของมาใช่ไหม
ขนของได้ด้วย มาทะเลมาทะเล
นี่เรา มาทะเลแล้วมีที่ขนของมาข้างหลังจริงๆแล้ว
แต่ละคันเนี่ยก็จะมีแบบภารกิจขนพวกอย่างเงี้ยมาแล้วก็นั่งข้างหลัง
ใช่ เพราะวันนี้จริงๆเรามากัน หลายสื่อนะ แล้ววันนี้เรานั่งมากับพี่เต้ย Autolife Thailand นี่หลายๆคนรู้จักดีเป็น Influencer ด้านยานยนต์นะ คอมเมนต์ที่เราคุยกันส่วนใหญ่ก็คืออันดับแรกเลยที่ชอบในส่วนของ Celerio เลยก็คือกว้าง
ความกว้าง
ความกว้างหลังคาโปร่ง
เพราะว่าแต่ละคนน่ะจะได้นั่งในทุกตำแหน่งคนขับคนนั่งแล้วก็ได้นั่งข้างหลัง
ได้นั่งข้างหลังด้วยได้มีขนสัมภาระอะไรด้วย
ใช่แล้วก็ได้ดูถึงช่วง เนี่ยเนาะเฮดรูม
headroom เนี่ยบอกมันกว้างมันนั่งคือ ถ้าเกิดคนชอบขับรถที่มันค่อนข้างโปร่ง อันนี้ตอบโจทย์เลยโปร่งโล่งกว้างแบบสบาย
ช่วงขาก็โอเคนะ
ช่วงขานี่ไม่อึดอัดแม้กระทั่งพี่เต้ยนั่งข้างหลัง
อืม พี่เต้ย ก็ตัวแบบอ้วนเหมือนพวกเราอะนะ
ก็ไม่อึดอัด พี่เต้ยก็ตัวแบบบวมๆอ้วนๆหน่อย
ตัวแบบ เขาบอกนั่งสบาย
<laughs> ขอโทษ
<laughs> นั่งสบาย
พี่เต้ยบอกมันก็นั่งสบายนี่นะข้างหลังไม่อึดอัดไม่อะไรอย่างเงี้ยทั้งที่เขานั่งอยู่กับปลาวาฬปลาโลมาของเขาด้วยนะ
ใช่ อืม
แล้วก็ อีกอันหนึ่งที่ชอบเลยก็คือนอกจากความโปร่งโล่งสบายแล้วก็คืออรรถประโยชน์ด้านหลังอรรถประโยชน์ด้านหลังเนี่ยคือมันสามารถพับเบาะได้เรียบด้านหลังนะ
อืม
คือ พักหลัง
นั่งอยู่ตรงข้างหลังเนี้ยเมื่อกี้นั่งอยู่ข้างหลังอ่ะจะหยิบของข้างหลังมันไม่ต้องแบบจอดรถก่อนเปิด
เป็นไง ก็คือหยิบได้เลย
มันดึงเบาะไงแล้วก็หยิบได้เบาะมันพับลงมาได้ใช่
นะ เบาะมันพับได้แล้วก็มันพับเรียบไว้ขนของอะไรได้ตอนนี้คนนิยมก็คือต้นไม้กับอีกอันหนึ่งก็คือพวกเซิร์ฟสเก็ตที่แบบเอามาใส่เป็นเซิร์ฟสเก็ตไปนู่นไปนี่
อืม อืม อันเนี้ยโหสูง
มันสูงโปร่ง
ใช่ถ้าเกิดว่าเราขนต้นไม้สูงเงี้ยก็ยังโอเคนะ
ก็ยังได้เพราะว่า
ได้
legroom มันค่อนข้างกว้าง
ใช่
นะแล้วก็ นอกจากอรรถประโยชน์ภายในแล้วนะไม่ว่าจะเป็นที่วางแก้วอะไรเงี้ย
อืมมีช่องวาง
วางได้5 ตำแหน่งใหญ่ๆมีช่องเสียบ
เก็บสัมภาระเยอะ
USB มีช่องเสียบ เขาเรียกว่า USB ใช่ไหม USB แล้วก็มีตัว 12 โวลต์
อือฮึ
นะ แล้วก็ที่ประทับใจเลย คือ ช่วงล่าง
อืม
คันนี้บอกเลย
ขับมานี่พระรามสองก็รู้อยู่ว่าถนนมัน
มันไม่ดียังไงแล้วก็
ถนนมันไม่ค่อยดีอ่ะ
ที่เราลองใช้ความเร็วมากับพี่เต้ยก็ ก็ค่อนข้างสูงอะนะก็เกิน limit แล้วก็แทบจะไม่รู้เลยว่าเราขับอยู่เร็วอะคืออันนี้คือขับ
ช่วงล่างมันนิ่ง
ช่วงล่างมันนิ่งนะถึงแม้ว่าจะยางจะเล็กนะครับ เพราะคันนี้เขาใส่มาให้ยาง 165 65 14 ซึ่ง
ก็ถือว่าเล็กนะ
ยางแคบหน้าแคบมาก
ใช่
แต่ว่าเมื่อขับด้วยความเร็วสัก 120อย่างเงี้ยก็ยังเออยังโอเคอยู่
ร้อยขึ้นไป ก็ยังถือว่าควบคุมง่ายใช่ไหม
แต่ถ้าเกิดเกิน 120 ไปแล้วเป็นสัก 140อะไรเงี้ย อันเนี้ยอันดับแรกเลยที่เจอเลยก็คือในส่วนของแอร์แอร์จะไม่ค่อยเย็น
อืม
เพราะว่าเราใช้รอบจัด
อืม
เออเราใช้รอบจัด
อ๋อเพราะเราเหยียบไปใช่ไหม
ใช่รอบมันจะจัดมากแล้วมันต้องดึงกำลังเพราะฉะนั้นมันต้องตัดกำลังแอร์
ความเร็วสูง เออเหมือนแอร์ตัดใช่มันก็จะแบบร้อนนิดนึง
เออมันก็ทำให้การขับแต่ว่าการขับขี่มันสนุกขึ้นพอรอบมันจัดขึ้นมันขี่สนุกขึ้นแต่แอร์มันไม่เย็น
อืมฮึ
แอร์มันสู้ไม่ได้
เออแล้วอีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้นั่งข้างหลัง
อ่า
ตอนน่าจะพี่เตยวิ่งประมาณสัก120
อืม
ก็จะรู้สึกว่าเสียงลมใช่เพราะว่าเนาะรถเล็กอะไรเงี้ย
เสียงลม อืม ก็เข้าใจด้วยราคาด้วยอะไรเงี้ยการซับเสียงการอะไรเงี้ย
การซับ การอะไรเงี้ย ใช่ แต่ก็ไม่ใช่ว่าดังจนเกินไปใช่แต่ว่ามันก็มี
โอ้ดังจนรำคาญอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็มีเสียงเข้ามาตามระดับราคาของเขา
อือฮึ
นะแล้วก็นอกจากช่วงล่างแล้วก็ความโปร่งโล่งสบายความอรรถประโยชน์ต่างๆเนี่ยที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอีกอย่างหนึ่งที่ไม่ค่อยเนี่ยก็คือที่อย่างที่บอกไปแล้วคือรอบมันรอบละรอบจัดปั๊บแล้วแอร์ตัดกับกระจกเนี่ยปรับไฟฟ้าลง แต่เวลาตอนขึ้นอ่ะมันไม่ไฟฟ้า มันต้องแบบเนี่ยต้องใช้มือกดเอามันไม่แบบปื๊ดเดียวเป็นไฟฟ้านะแล้วก็หลังจากที่ลองมาทั้งหมดนอกจากช่วงล่างดีความโปร่งโล่งสบายประหยัดน้ำมัน
น้ำหนักพวงมาลัยก็น่าจะ
น้ำหนัก
โอเคนะ
พวงมาลัยโอเคไม่
เวลาเข้าโค้งเลี้ยวอะไรเงี้ยอืม
เบาหวิวไม่อะไรแล้วก็ พวงมาลัยถือว่าก็ค่อนข้างคมนะเพราะเมื่อกี้ที่เรามามันจะมีโค้งเยอะแยะใช่ไหม
อืม บาด บาดมือ
แล้วก็อะไรนะ
บาดมือ
บาดมือทำไมอ่ะ
คม
ว้ายไม่ใช่อย่างนั้นโอ้ <laughs> นะก็ราคาจริงๆแล้วครับราคาเขาอ่ะเปิดมาก็
มันมีเป็นตัวแมนนวลด้วย
มีเกียร์ธรรมดาเกียร์ธรรมดานี้เท่าไหร่นะ
328
328,000 บาท
โอ้ไม่แพงนะ
กับเกียร์ธรรมดาก็ถือว่าโอเคนะ
328
328แล้วก็มี
เพียงแต่ว่าอะไรนะมันอาจจะไม่สบายเวลารถติด
มันต้องเข้าเกียร์อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าคุณอยู่ต่างจังหวัดหรืออยากมีรถไว้ส่งของไว้ใช้งานไว้วิ่งอ๋อวิ่งไว้วิ่งตามแอปต่างๆไม่ว่าจะเป็น
อืม
Grab เกิบนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยเผื่อวิ่งส่งของใช่ไหม
ระวังหมา อืม
มันก็ไม่ต้องแบบอะไรมากเลย300,000กว่าบาทวิ่งหาเงินข้างหลังเนี่ยมันทุกของได้เยอะด้วยแล้วก็เข้าในเมืองอะไรเงี้ยมันค่อนข้าง
อือฮึ หลักๆเลยคือเหมือนแบบว่าขับง่าย
สะดวก อืม
รถเล็กขับง่ายหาที่จอดง่ายแล้วก็ประหยัดน้ำมันอืม
นอกจากมีราคาสมมติว่า 300,000 กว่ามี
328
แล้วมีอีกไหม
มี ตัวถัดมา408,000
408,000 บาท อันนี้ก็เป็นออโต้รองท็อป
ใช่ แล้วส่วนอันนี้มันเป็นตัวท็อป
ตัวนี้ท็อปสุดแล้วที่เราขับอยู่ตอนนี้
ตัวท็อป เท่าไหร่
เท่าไหร่อ่ะ
437
437,000 บาท
อือฮึ
ก็ถือว่าโอเค ไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
แต่ 437อยากให้แบบมีตรงเนี้ย
อ๋อ
จอ
หน้าจอให้มันไอ้นี่หน่อย
ใช่หน้าจอแบบว่าทันสมัยหน่อย
นะ
เป็นแบบ Android หรืออะไรเงี้ย touch screen นิดนึง
หน้าจอเป็น touch เป็นหน้าจอ
อะไรเงี้ย
อันนี้อาจจะยังไม่ค่อยมี อันนี้เป็นหน้าจอธรรมดาแอร์ธรรมดา
ใช่ ตอนนี้เป็นธรรมดาอืม
นะ แล้วก็พวงมาลัยคือทุกอย่างมันค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือน ก็เขาคงทำมาเต็มที่ในราคานี้แล้วแหละ
อีโคคาร์เนาะ
นะครับ ก็ หลังจาก ขับไปมาแล้วนะเดี๋ยว รู้สึกกันยังไงก็บอกกันมาได้ที่ใต้คอมเมนต์นะว่าเอ้ย Celerio มันเป็นยังไง เพราะจริงๆเราเอามาใช้อะเราเอามาใช้ คือเต็มที่ก็ ไม่ได้กี่วันมาก แต่ว่าเราได้สัมผัส กับหลากหลายรุ่น แล้วที่จริงๆเดอ Celerio อ่ะมันไม่มีคู่แข่ง
อืม
คือมันเป็นตัวของเขาเองเลย มันมาเดี่ยวๆเลยใครต้องการรถ
อืม
segment นี้ต้องการความประหยัดนะ ต้องการความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อรรถประโยชน์ต่างๆ ช่วงล่าง
อือฮึ
firm
มันเหมือนว่ามันไม่มีที่จับคู่แล้วก็เปรียบเทียบอะไรเงี้ย
ถึงแม้ว่าอัตราเร่งจะไม่หวือหวาก็เครื่อง 1,000 ซีซีอ่ะ
ใช่ใช่
อันนี้เครื่อง 1,000 ซีซีนะ
เพราะเหมือนเวลาบางทีวิ่งไปเท่าไหร่นะ120แล้วอะบางทีอาจจะเติมอีกนิดนึงแล้วมันไม่ทันใจเรา
120 แล้ว มันไม่ทันใจเรา
แค่นั้นเองแต่ว่าเราต้องเข้าใจว่ามันเป็นรถอีโคคาร์แล้วก็เน้นการใช้งานยังไงไม่ใช่แบบโหสปอร์ตที่ขนาดจะต้องวิ่งแบบทะลุ160
นะเพราะจริงๆรถ eco car มันแค่พัน
200อะไรอย่างเงี้ย
นะแต่ว่าจริงๆเนี่ยมันร้อย
วิ่งได้ไม่ขี้เหร่หรอก
ไม่ขี้เหร่หรอก มันก็ร้อยกว่าเกือบนั่นแหละ ก็เยอะอยู่เราลองมาก็เยอะอยู่
อืม อืม
นะเดี๋ยวพูดไปเดี๋ยวหาว่า
ไปลองขับ
ไปลองขับ ไม่ใช่ไปลองขับติ๋มๆไม่นะไปลองขับแบบเราเองอ่ะ เราใช้งานเองเราจะซื้ออ่ะ
ใช่ในสไตล์ของเราเอง
เราต้องขับแบบนี้เราจะซื้อไม่ใช่ขับแบบติ๋มๆขับวนอยู่เงี้ยไม่ต้องหรอกอันนั้นไม่ได้อะไรเลย
ใช่ คือพูดไปเลยว่ายังไงอ่ะก็ต้องลองขับเอง
เราจะซื้อแล้วอ่ะก็ประมาณนั้นนะก็
ใช่ อืมก็นับว่าอย่างเงี้ยคือเราก็แบบว่าให้ข้อมูลเพื่อเป็นทางเลือก
เพื่อเป็นทางเลือก
ให้ผู้ชม
ใช่สำหรับ คนที่ อยากหารถ
คิด ที่ประหยัดหน่อยตัดสินใจ
ประหยัด ราคาไม่แพงประมาณ300,000เริ่มต้น 300,000 กว่าเกณฑ์ธรรมดา
ใช่ ฝนตกไม่เปียกแดด
ฝนตกไม่เปียกอยู่
ร้อนอะไรเงี้ยเออ
เดินทางท่องเที่ยวได้
ใช่เอาเพื่อนไปได้ขนของได้
นะ นะก็ฝาก Celerio ไว้ด้วยนะครับเผื่อใครจะ อยากหารถ แบบประมาณเนี้ยเป็น5ประตูทรงกว้างๆนั่งสบายๆหน่อยนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับอย่าลืมครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ข้างหน้าเราจะไปที่ไหนกันต่อติดตามมาได้ตลอดนะครับ ก็
มันต้องขอขอบคุณ
วันนี้ขอบคุณครับซูซูกิ นะครับ ที่ ชวนเรามาทำกิจกรรม
อือฮึ
ในวันนี้นะครับ
ขอบคุณผู้ชมด้วยที่ดู
ขอบคุณด้วยที่ติดตามไม่ว่าคุณจะดูจะชมเราจะด่าเราครับ อย่างน้อยคุณก็ดูเรานะครับก็วันนี้ต้องขอลาไปก่อนละ
อืม
สวัสดีครับ
รู้เรื่อง
Suzuki Way of Life.
Golike ไปที่ชอบ